สวัสดีครับผมน้าแด่มครับวันนี้แนะนำการพ่นโคมรุ่นใหม่นะครับระบบไอน้ำครับ พ่นโคมแบบนี้จะอยู่ได้นานประมาณ 2-3 ปีนะครับ จากโคมที่เหลืองๆขุ่นๆนะครับตอนนี้เราทำการพ่นแล้วนะครับดูนะฮะ ตรงไหนที่น้ำยาวิ่งเข้าไปแล้วนะครับไปเคลือบเลนส์แล้วเลนส์จะใสเคลียร์เลยนะครับ แบบนี้จะพ่นได้สีเดียวนะครับเป็นสีใสหรือเคลียร์นั่นเองนะครับแต่ถ้าพ่นแบบไอก้าสามารถพ่นเป็นโคมสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูสีเขียวหรือ smoke ได้นะครับอย่างนั้นเรียกว่าการพ่นแบบไอก้าเวลาในการพ่นจะนานกว่านะครับ อันนี้พ่นปุ๊บสามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ สำหรับรถที่ใช้งานมานะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ 3-4 ปีนะครับแดดบ้านเราเริ่มแรงนะครับความร้อนสะสมในโคมก็เยอะนะครับทำให้โคมนั้นเหลืองนะครับ สามารถที่จะทำให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้นะครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และมีอาการโคมเหลืองนะครับโคมขุ่น ไม่ใสไม่เคลียร์นะครับ เวลามองทางก็ไม่ชัดเจนนะฮะ ลำแสงออกได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็แนะนำนะครับพ่นโคมสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ 081-2811259 ครับ ขอบคุณครับ